THBK BitkubNEXT สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่หน้า Villa Market นะครับ มาอยู่กับคุณบีมด้วยนะครับ ในเมื่อเราใส่ใจสุขภาพก็ต้องมาช้อปปิ้งกันหน่อย มาดูว่า grocery list ที่ healthy เนี่ย วันนี้จะมาซื้ออะไรบ้าง แต่ไปที่อื่นไม่ได้ครับ ที่ Villa Market เท่านั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ THBK สามารถที่จะใช้ programmable ไทยบาทเนี่ยได้ทุกสาขาของ Villa Market ทั่วประเทศไทยแล้ว น่าภูมิใจมาก รู้ไหมครับ ปีที่แล้วทั่วโลกเนี่ย stable coin เนี่ยอย่างเช่น ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ทั่วโลกเนี่ยขึ้นไปถึง สามสิบ trillion ตัว T นะ trillion ยู เอส ดอลลาร์ต่อปี แล้วปีนี้เนี่ยจะเยอะกว่าปีที่แล้วอีกมากกว่า สามสิบ trillion ยู เอส ดอลลาร์อีก มันกำลังจะมาแทนที่ Visa กำลังจะมาแทนที่ Mastercard กำลังจะมาแทนที่ระบบการชำระเงินแบบเก่า คือ credit card ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง Diners Club หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ไม่ได้มีการอัปเดต payment system ของโลกอีกเลย สามารถที่จะมาทดลอง THBK ได้ที่ Villa Market ทุกสาขา แถมเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีแต่ของคุณภาพเท่านั้นด้วย วันนี้ก็เลยได้ สอง เด้งเลย มาช้อปปิ้งกับคุณบีมด้วย grocery list นะครับ longevity เราต้องกินแต่ของที่มีคุณภาพของดีเท่านั้น เด้งที่ สอง คือได้ทดลองใช้ THBK ด้วยนะครับผ่าน BitkubNEXT ก็ทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลด BitkubNEXT ได้เลยครับ สามารถที่จะทดลองเติมเงิน แล้วก็ใช้ THBK ได้ที่ Villa Market ทุกสาขาได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูตามผมมาเลยครับ โอ้โห
เราจะ
ใครเนี่ยทุกคนหน้าคุ้นๆ คนนี้ใครอ่ะหน้าคุ้นๆ
หน้าเหมือนไหม
นี่หล่อกว่าเพราะไปปลูกผมมาแล้ว ยังนะครับต้อง shock loss เดี๋ยวรอให้ผมร่วงออกมาหมดก่อนหนึ่งหนึ่งปีจะเห็นผลเต็มที่นะครับ อย่างแรก
ไม่เอาเขา
ตระกูลสิ่งที่ healthy ที่สุดคือ
ไม่ใช่
berry ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ละมาเริ่มมาช้อปปิ้งอ่ะช้อปปิ้งต้องเป็นอย่างนี้มาไม่ใช่ไม่ใช่ มามาเลือกเลือกโชว์ฝีมือเลือก
เราจะไป ทำสมูทตี้กันนะคะ
แอปเปิลก่อนเลยเลือกแอปเปิลเลือกแอปเปิลก่อนเลย แล้วเวลาเลือกแอปเปิลนี่ต้องดูยังไงอ่ะ
โอเคค่ะ เวลาเลือกแอปเปิลนะคะ ต้องดูที่ผิว ผิวนะคะ ต้องตึงๆแบบ
อืม
อันนี้คือดี ผิวตึงๆแล้วก็ขั้วต้องสด
อืม
ขั้วก็คือต้องแบบมีสีเขียวๆ
อ๋อ
อันนี้ดี อันนี้ได้ค่ะ
อืมแล้วนี้ได้ไหม
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้เนี่ยขั้วมันไม่สด
อ้าวเลือกอืม
อันนี้ได้
อ๋อโอเคแล้วแล้วนี้ได้ไหม
ไม่ได้ เคจริงๆนะคะ
อ่ะ อะโวคาโดนี่ไง
เขาบอกว่าถ้าจะต้องกินก็ต้องดูอันที่มันแบบเข้มๆแล้ว
superfood อืม
แล้วก็ต้องแบบ นุ่มๆมั้ง
อืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ยยังทานไม่ได้นะคะ เดี๋ยว สักสองอัน
ผิวเข้มๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะกินเลยไง
แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ อันนี้เรา อันนี้มันต้องนานไง โอเคค่ะ อันนี้สองอัน
อืม ไปต่อครับ อ่าบลูเบอรี่ครับทุกคนเป็น หนึ่งใน food chain ของผลไม้ที่ดีต่อร่างกายมาก มันจะทำลายเซลล์ที่ไม่มีประโยชน์ในร่างกาย zombie cell senescent cell ลด inflammation นะครับการอักเสบในร่างกายมหาศาล
เอาอันเล็กก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินไม่หมดแล้วก็เดี๋ยวมันเสีย อันนี้แล้วอันนี้มันก็เป็นแบบมีขาวๆด้วย
ขาวๆแปลว่าอะไร
เป็นแบบริ้วๆ มันก็เหมือนใหม่อ่ะ กรอบ
อันนี้ได้ไหมขาวๆ
อ่ะ
โอเค ไปกันต่อครับ นี่ King of Fruit ไม่ใช่ fruit แต่ต้องกินทุกวัน Broccoli Superfood Avocado Superfood Broccoli Superfood มันจะฆ่าเซลล์มะเร็ง กีวี กีวีจะฆ่ามะเร็ง
เต้านม
เต้านม มะเร็งเต้านมครับ กีวีกีวี
จริงๆอันนี้เราสามารถปั่นได้เหมือนกันนะคะ จริงๆบีมกำลังคิดเมนูสมูทตี้ที่เราจะปั่นผักไปด้วยเลยทีเดียว
อ่า
แต่เดี๋ยวเราต้องไปคิดเมนูดีๆก่อนเพราะว่ามันจะเหม็นเขียว
โอเค
แต่ว่าอันนี้เราเอาแค่ผลไม้ก่อนไหมคะ
ไม่เอาเอา superfood เลย ทุกอย่างที่ healthy
แล้วใครจะปั่น
อันนี้ผ่านไหมนี่ผ่านไหม อันนี้ผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เขาเลือกเองค่ะ
เอา
อ่ะอันนี้ก็พอน่ารัก
ผ่านเพราะน่ารักมีอย่างนี้ด้วยนะทุกคน มันมันคัดกันอย่างนี้เหรอผ่านเพราะน่ารัก
มันน่ารักอะดูดิมันแบบเล็กๆอะ
ผ่านเพราะบรอกโคลีน่ารัก
มะพร้าวมะพร้าวครับมะพร้าว
มะพร้าว อ่ะ
เก่งดู
อ่ะดูไม่พอไม่พอไม่ผ่านอีกเอาเพราะอะไรเพราะมีสีไม่สวย
แต่จริงๆมันไม่ได้ไม่สวยหรอก แต่แค่ มันน่าจะมีที่ดีกว่านี้
มันน่าจะมีที่ดีกว่านี้ครับทุกคน แต่อ่ะให้เขาเลือก
อ่ะอันนี้ค่ะ Let's go
มีมะพร้าว มีอะโวคาโด มีบรอกโคลี มีแอปเปิ้ล ทับทิมอะทับทิม pomegranate
คนเก่งทับทิมทับทิมอยู่ตรงนู้นครับ
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากครับทุกคน อ่านี่ผ่านไหมทับทิมลูกใหญ่เลย จะได้คุ้ม
ไม่ค่ะ มันต้องเลือกอันที่มันแดงๆหน่อย นี่
ต้องแดงครับทิมต้องแดง โอเค มะนาว
เอ้ยมะนาว
ยังไงก็ผ่านทุกคน เหมือนกันเป๊ะทุกอัน อ่ะผ่านไหม
มะนาว ซื้อสี่ลูกก็พอ
เอา
เพราะว่า
เอาสี่ลูกก็สี่ลูก
เดี๋ยวกินไม่หมดอยู่
ผมว่ามาช้อปปิ้งอ่ะ เราอ่ะไม่ได้เลือกอะไรมาเข็นรถเข็นให้อย่างเดียว คนเนี้ย เลือกตลอด เลือกอะไรก็ไม่ผ่าน หน้าที่ของเราเข็นแต่รถ รถเข็น ถามหน่อย ใครเป็นคนสอนเลือกผลไม้
ก็ดูตามอินเทอร์เน็ต
ดูตามอินเทอร์เน็ต อืม ถาม ChatGPT ไหมคนสอนเลือกผลไม้
อ้าวเขาก็ถามนะ ก็มีคุณแม่สอนใช่ไหม ไม่คุณแม่ก็ดูตามอินเทอร์เน็ต อย่างอะโวคาโดอ่ะเขาก็ดูจากแบบในคลิปว่ามันต้องเลือกยังไง
อ่า
เพราะตอนแรกเขาเลือกไปบางทีมันก็แบบเละ
อืม
บางทีมันก็ไม่สวย
หรอแล้วที่เราหยิบอันมานี่ผิดหลักการทุกอัน
ใช่
ผิดหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ผิดตลอด
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อมาเป็นโยเกิร์ตนะคะ
มาที่ โยเกิร์ตต้องไม่มีน้ำตาล ต้องเป็น
ต้องไม่มีนม
ไม่มีนม
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าจริงๆแต่มันมีโยเกิร์ตที่ทำจาก
ว้าว โยเกิร์ตคือนมไม่ใช่เหรอ
base อื่นด้วย เพราะว่าจริงๆบีมกับคุณท็อปอะ
อ่า
แพ้นมฉันก็เลยต้องพยายามเลือก
จริงๆทุกคนครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คนเอเชียแพ้นม
ใช่
โห แบรนด์ดังๆ แปลกๆ อยู่ที่ Villa Market หมดเลยนะครับแบรนด์พรีเมียม
ใช่แต่ Villa Market น่ะจริงๆอันนี้คือขอพูดจากคนที่เลือกเยอะก็คือ หาที่ไหนไม่ได้ก็คือที่
เลือกเยอะจริง
Villa Market อันนี้มีน้ำตาลทั้งหมดสี่กรัม
เจอคีเฟอร์แล้วทุกคน คีเฟอร์เป็นอีกอันหนึ่งที่ดีมาก เป็นโปรไบโอติก
ใช่คีเฟอร์
ที่ควรจะกิน มันมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์รัสเซีย สายพันธุ์ออสเตรเลีย no sugar kefir probiotic drink ดีต่อ gut microbiome ต้องกินคีเฟอร์กันนะครับ คีเฟอร์นัตโตะกิมจิ
มิโซะซุป
อ่ามิโซะซุปด้วย อ่าอ่ะลองกินคีเฟอร์หนึ่งอัน ไปเดี๋ยวไปดู นม pistachio milk หรือ almond milk กันดีกว่า
เจอแล้วนั่นไงคะ
อ่า pistachio น้ำตาลศูนย์กรัมเลยนี่
น้ำตาลศูนย์กรัมแต่ว่าอันนี้น้ำตาล หนึ่งกรัม นี่นะคะไม่เติมน้ำตาลทรายไม่ใส่วัตถุกันเสียโอเค ผ่าน
ผ่าน โอเคต่อครับ
ไปค่ะ
โปรโมชั่น Special Price อ่า
โอ้คีโตคุกกี้
ทุกคนครับ นี่คือโปรโมชั่นสำหรับ THBK ใครใช้จ่ายด้วย Programmable Thai Baht สามารถที่จะลดราคาพิเศษได้ที่ Villa Market ทุกสาขา
เนี่ยจริงๆนะคะอันเนี้ยก็มาซื้อได้เป็นทางเลือกของคนที่ต้องการโปรตีนเราไม่ค่อยมีเวลา ก็จะได้โปรตีน เพียงพอเพราะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงหรือว่าผู้ชายใครก็แล้วแต่ค่ะต้องแบบได้โปรตีน อ่า
ทำพูดไปสิ
ค่ะ ผู้เอ่อ ผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชายเองก็ตามอ่ะต้องมีโปรตีนแบบว่าคูณสองถ้าคิดง่ายๆก็คือคูณสองคูณน้ำหนักตัวสำหรับคนที่เหมือนเล่นเวท แต่ว่าถ้าไม่ได้สร้างกล้ามมากจริงๆ แค่คูณ หนึ่งจุดห้า ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วแต่จุดประสงค์ แต่ว่าส่วนใหญ่จะทานกันไม่ค่อยถึงอะค่ะเพราะฉะนั้นก็มาซื้อกันได้ที่นี่ค่ะ
ก็จริงๆ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกคนฝากติดตาม Bitkub Blockchain Technology Facebook Page จะมีแคมเปญออกมาเรื่อยๆ มีสินค้าลดราคาพิเศษถ้าชำระด้วย THBK แต่ที่สำคัญอย่างแรกเลยกระดุมเม็ดที่หนึ่งคือดาวน์โหลดแอปก่อนครับ BitkubNEXT ใน App Store ดาวน์โหลดเลย ไม่มีค่าใช้จ่าย สมัครเลย ไม่มีค่าใช้จ่าย มีแค่ตอนเติมเงิน THBK เติมเงินก่อนถึงใช้ได้หนึ่งต่อหนึ่ง back ด้วยไทยบาทหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตื่นเต้นจังเลยครับทุกคนจะมาชำระเงินด้วยไทยบาท Programmable Payment ครั้งแรก
ครั้งแรก
เป็นโครงการ Sandbox ที่เข็นกันมานาน สวัสดีครับ ขอมาชำระเงินครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มีเงินสดนะครับ จะชำระด้วย THBK เคยได้ยินไหมครับ อ่า นี่ครับทุกคน BitkubNEXT BitkubNEXT อ่าโอ้โห เข้ามาปุ๊บ ข้างหน้าเห็นเลยครับ THBK ปุ่มแรกเลยครับ ของเว็บของแอปพลิเคชัน THBK มีทั้งหมดเติมเงินไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เติมเงิน โอนเงิน รับเงิน จ่ายเงิน เราก็กดไปที่จ่ายเงิน ถ้าใครโอนเงินผ่านแอปธนาคารเป็นเนี่ย ใช้ BitkubNEXT เป็นแน่นอนนะครับโอ้ เข้าไปที่สแกน คิว อาร์ Code อ่า ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ขอจ่ายด้วย THBK ครับ สแกน สแกนหน้าจอครับทุกคนนี่ คิว อาร์ Code นี่สแกน ตึ้ง อ่าหนึ่งห้าเจ็ดห้า เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์มันขึ้นมาทันทีเลยครับ สั่งซื้อ กดต่อไป กระเป๋าของฉัน โอนมาที่ Villa Market นะครับ เจ พี สาขานี้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า กดยืนยันชำระเงิน นี่แล้วก็กดรหัสครับ โอเค ยืนยันการชำระชำระเงินครับดำเนินการ นี่ขึ้นมาแล้ว BitkubNEXT ชำระเงินสำเร็จ โอ้โห สุดยอด น่าภูมิใจกับทีมงาน Bitkub Blockchain Technology มากเลยครับ เสร็จเรียบร้อย ไทยบาทนะครับ Programmable Payment อ่า มันขึ้นไหมครับว่าชำระสำเร็จนี่ลิ้นชักออกมาแล้วอ่า นี่ในใบเสร็จ นี่ BitkubNEXT โอ้โห อยู่บนใบเสร็จด้วย หนึ่งสองสองแปดจุดเจ็ดห้า สุดยอด ชำระด้วย BitkubNEXT Villa Market Bitkub BlockchainTechnology ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับแน่ โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับครับ โอ้โห เลือกสีถุงได้ถูกสีมาก คือ มาช้อปปิ้งปรากฏว่าไม่ได้เลือกสักชิ้น เลือกไม่ผ่านสักชิ้น มาเป็นเด็กถือของกับเด็กเข็นรถเข็นมากกว่า แต่ เฟสถัดไปไปทำสมูทตี้กันดีกว่าให้ healthy นะครับก็วันนี้ตื่นเต้นมากเลยได้ชำระเงินด้วยไทยบาท
เย้
Programmable Payment เป็นครั้งแรก นะครับ THBK ผลักกันมาเข็นกันมานานจนกระทั่งไลฟ์แล้วครับ ตอนนี้พร้อมใช้ที่ Villa Market ทุกสาขา นะครับ Bitkub Blockchain Technology ก็พัฒนาระบบนี้ขึ้นมา ดาวน์โหลดเลยครับ BitkubNEXT ที่ App Store ทุกสาขา เติมเงินเลยครับ ทดลองใช้เลยครับ Enjoy Promotion ดีๆ นะครับพิเศษหลังจากนี้ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับทุกคน สวัสดีครับ